ในใจกลางทะเลทรายที่ใหญ่และร้อนที่สุดในโลก ดินแดนที่ดูเหมือนจะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่ได้ มีนักล่าพันธุ์หนึ่งที่ปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดได้อย่างน่าเหลือเชื่อ มันคือชีตาที่ซีดที่สุด ลึกลับที่สุด และหายากที่สุดในแอฟริกา นี่คือชีตาแอฟริกาตะวันตกเฉียงเหนือ นี่คือชีตาที่สลัดสีสันของมันทิ้งไปเพื่อความอยู่รอด ชีตาซาฮาราเนี่ยมีลักษณะที่โดดเด่นที่สุดก็คือมีขนที่สั้นและมีสีที่ซีดจางมาก เกือบจะเป็นสีขาวหรือสีครีม ซึ่งช่วยสะท้อนความร้อนและพรางตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เป็นทรายและหินได้อย่างสมบูรณ์แบบ และจุดบนตัวเนี่ยจะค่อยๆจางลงจนแทบมองไม่เห็นบริเวณขา หรือแม้แต่คราบน้ำตาที่เป็นเอกลักษณ์ของชีต้านั้นก็ยังจางกว่าพันธุ์อื่น ลักษณะทั้งหมดนี้คือการปรับตัวขั้นสูงสุดเพื่อใช้ชีวิตในทะเลทราย บ้านของมันคือดินแดนที่ไม่มีใครเนี่ยน่าจะอยู่ได้ ทะเลทรายซาฮาราและพื้นที่กึ่งทะเลทรายซาเฮล ที่ซึ่งอุณหภูมิตอนกลางวันนั้นอาจสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส เพื่อเอาชีวิตรอด พวกมันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากหน้ามือเป็นหลังมือ ชีต้าซาฮาราเนี่ยออกหากินในเวลากลางคืนหรือช่วงพลบค่ำเพื่อหลีกเลี่ยงความร้อนและอุในตอนกลางวัน และเนื่องจากเหยื่อหายากมาก พวกมันจึงต้องมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลกว่าชีต้าในสวรรณาหลายเท่าตัว เพื่อเดินทางตามหาเหยื่อเช่นแกะบาบารีและกาเซล และนี่ความจริงที่น่าเศร้านะครับ ชีต้าซาฮาราคือหนึ่งในผู้ล่าที่ใกล้สูญพันธุ์ที่สุดในโลก โดย ไอ ยู ซี เอ็น เนี่ยจัดมันให้อยู่สถานะใกล้สูญพันธุ์ขั้นวิกฤต นักวิทยาศาสตร์ประเมินว่าประชากรทั้งหมดของมันนั้นกระจัดกระจายอยู่ทั่วซาฮาราและหลงเหลืออยู่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ตัวเท่านั้น ภัยคุกคามหลักเนี่ยมาจากการล่าเหยื่อของพวกมันโดยมนุษย์ ความขัดแย้งระหว่างคนเลี้ยงกับปศุสัตว์ และการถูกรบกวนในพื้นที่ที่เคยสงบสุข